เลยนะคะ นี่ ตัวอยู่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ <laughs> โอเคค่ะ เราไปลุ้นกระบอกต่อไปเลยค่ะ
ฝีมือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆนานาทุกท่านคะ วันนี้จะพามาดักบั้งลันนะคะ นี่ค่ะไม้ ลูกสมุนค่ะ มาคนเดียวค่ะ ใช้เดียวตามเคย ไปค่ะ ไปดักกันเลยค่ะ เราก็ดักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าว่าจะหมานหรือเปล่า ไปค่ะ ไปลุ้นกัน สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้จะพามากู้บังลันนะคะ นี่ กระบอกแรกเราอยู่ตรงนี้ ไปค่ะ ไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไปค่ะ นี่กระบอกแรกเราอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีตัวหรือเปล่าเอ่ย เรามาลุ้นกัน โอ้โห อุ้ย โอ้โห กระบอกแรกเราก็โดนเลยนะคะ นี่ ตัวอยู่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ <laughs> โอเคค่ะ เราไปลุ้นกระบอกต่อไปเลยค่ะ ไปค่ะ ไป เดินไปเรื่อยๆค่ะ มาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ จะมีตัวหรือเปล่าเอ่ย มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ โอเคค่ะ กระบอกนี้ก็มีเห็นไหมคะ สั่นปุ๊บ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 เลย <laughs> มีตัวค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นต่อเลยค่ะ มาค่ะ มาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ ไม่มีตัวค่ะ มาค่ะ เรามาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ โอ้มีตัวค่ะนี่ ได้แล้วค่ะ อ่า โอเคค่ะ เป็นรุ่นกระบอกต่อไปเลยค่ะ มาลุ้นกระบอกนี้กันนะคะ มีค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีอ๋อปูก็มีนะคะ ปู ปูเข้าค่ะ <laughs> นี่ค่ะเห็นกล้ามไหมคะนะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยว ไปค่ะ ไปลุ้นต่อกันเลย นี่กระบอกตรงนี้ มาลุ้นกัน มาลุ้นกับท่านผู้ชมเลยนะคะ ว่ามีหรือเปล่า หนึ่งสองสามมีไหมเอ่ยแต่แน่ๆมีค่ะ นี่เลยค่ะ <laughs> มันๆนะคะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ โอ้ มาลุ้นกันจะมีตัวไหมเอ่ยโอ้ยกระบอกคุณอย่างนี้ รับประกันได้เลยค่ะ โอ้ มีค่ะ แต่ตัวเล็กนะคะ แน่นอนเลย ตัวเล็กๆ โอเคค่ะ ถือว่าหมานะคะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาลุ้นกระบอกนี้กันต่อเลยนะคะ จะมีตัวหรือเปล่าเอ่ย มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นพร้อมๆกันเลย ไม่มีค่ะ ไปต่อค่ะ มาค่ะ มาลุ้นต่อกับกระบอกนี้ไปเลยนะคะ หมานไม่เอ่ย หมานไม่หมาน <laughs> มาลุ้นกัน โอ้โห อันนี้หนักอึ้งเลยนะคะ ได้ยินไหมคะ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ หมานๆนะคะวันเนี้ย บอกสุดท้ายกันนะคะ จะมาหรือเปล่า มาลุ้นกัน มาลุ้นกันกระบอกสุดท้าย จะหมานไม่เอ่ย โอ้โห ไม่มีตัวค่ะ ไปค่ะ ไปสรุปกันที่บ้านเลยค่ะ ไปค่ะ ไม่เข้าสาม โอเคค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่า จะได้เท่าไหร่ มากระบอกแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ ตัวตีดนึง <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าหมานนะคะ มา มาลุ้นกระบอกต่อไปเลยค่ะ โอ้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 ย นี่ ค่ะ ไปกระบอกต่อไปเลย นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ อ่าไซส์ก็ใช้ได้นะคะ มาเลยค่ะ กระบอกที่สี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะกระบอกที่สี่อุ้ย <laughs> มาค่ะ อ่ามีการออกไม่เป็นไรค่ะ กระบอกที่ห้าค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ปูนัว เดี๋ยวนะคะ เสียงคือปูนะคะ หนึ่ง สอง สามสี่ หมดยัง โอ้ยังเหลืออีกนะคะ โอ้ มีปูทั้งหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยสี่ตัว มาค่ะ นี่ อันนี้ก็บอกที่หกแล้วนะคะ มา มาลุ้นกัน ตัวเล็กมาก อุ้ย น่าจะสองตัวค่ะ นี่ นี่ค่ะ มา มาลุ้นกระบอกสุดท้ายกันนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ กระบอกสุดท้าย บิ๊กเบิ้มค่ะ มาแล้ว
โอ้โหวันนี้รวยอีกแล้ว
นี่ค่ะ <laughs> สิบกระบอกนะคะ
<laughs>
เข้ามาทั้งหมดเจ็ดค่ะ นี่
โอ้โห
สวยๆ
ใช้ได้เลย ฝีมือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ